โอ้ประชาธิปัตย์ยุคใหม่ มาชวนพี่น้องชาวไทย เริ่มเดินไป
ครับพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครทุกคนครับ ผมจักรวี วิสุทธิผลผู้สมัครเขตสวนหลวงประเวศพรรคประชาธิปัตย์ครับ เลือดใหม่แต่ไฟแรงนะครับ ผมพร้อมครับ พร้อมมารับฟังปัญหาของพี่น้องประชาชน พร้อมมาช่วยคิดวิธีการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ยั่งยืน และพร้อมครับ พร้อมมาทำงานเต็มที่ ให้กับพี่น้องเขตสวนหลวง เขตประเวศกับคนไทยทุกคนครับ ฝาก ผมกับผู้สมัครสส ของพรรคประชาธิปัตย์ทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ
ของเราเป็นหนึ่งเดียวกันเช้าวันใหม่